วันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นวันครบรอบ 31 ปีการเสียชีวิตของสืบ นาคะเสถียร อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่ 12 และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้จัดงานรำลึก 31 ปี สืบ นาคะเสถียร อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เพื่อรำลึกถึงผลงานความดี สืบ นาคะเสถียร ที่จบชีวิตตนเอง เพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกคนมีความตื่นตัวโดยมีนายสมหวังเรืองนิวัฒน์ไสย รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นประธานในการวางหรีดรำลึก 31 ปี สืบ นาคะเสถียร อนุสาวรีย์รูปปั้น สืบ นาคะเสถียร ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยทายาทของสืบ นาคะเสถียร เครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันวางพวงหรีดแสดงความเคารพ และรำลึกถึงสืบ นาคะเสถียร อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และมีพิธีสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สืบ นาคะเสถียร รวมทั้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมา พร้อมกับได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและบุตรธิดา ให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และโรงเรียนในเครือข่ายที่มีการเรียนดีและมีพฤติกรรมดีอีกด้วย
ขอเชิญ